แก๊งไหนว่า
เอ้ยพี่โดสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับน้อง
หนึ่งหนึ่งหกสอง
กระเป๋าผม1010พี่
หนึ่งหนึ่งหกสอง
กูไม่มีตังค์แล้วไอ้เหี้ย ลุงก็ไถไอ้เหี้ยไถกูหมดกูเกลี้ยงเลยตอนเนี้ย
ไม่มีใครถ่ายพี่หรอ แต่ผมกระเป๋า1010นะพี่
1010เหรอ
ใช่1010
เออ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 
แอปเปิลไม่ขายอะ
โอ้ย
อุ๊ยโอ้โหขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากครับ
เออ เออเออ
ขอบคุณนะครับอีกตังค์
เออเออเออ ไอ้เหี้ยกูแอบเหน็บแม่งขับรถไปเลยไอ้สัตว์
เออเฮียกูโดนมาละ หายไป 200,000ละ
อะไรพี่
กูเหน็บอินเวดเมื่อกี้กูบอกไอ้เหี้ยแม่งแก๊งจักรพรรดิแท้ๆไม่หาเรื่องใครเลย
เงินอะ
เราตั๋วได้ปะ
ไม่เขากำลังเขาเจ็บจากไดมอนด์เฮดมาไง
เอาตั๋วมีเยอะพี่
อ๋อเหรอ
ใช่เขาเจ็บจากไดมอนด์เฮดมา100 กว่าใบอะพี่เขาก็เลยแบบมันสูสีไงแปด
มี 50,000
อินเวดโดนไป80ใบอะอินเวด
เอาพี่ขายไปละ
เลขอะไร
ไอ้กูตามมา
อินเวดโดนไป 80เออไดมอนด์เฮดโดนไป100ใบ
กูตาม
ต่อหนึ่งสี่ตัวพี่
กูตามไอ้เบนซ์เอ็มจีมาเมื่อกี้ไอ้สัตว์
เลข 991
อะไรพี่
แม่งชนกูหน้ากระลาดไอ้เหี้ยชนกูพังเลยแดงแอปไอ้สัตว์ไม่ขอโทษ
อืม
กูไล่กวดกูปืนยิงแม่งก็ยังขี่หนี กูว่าไอ้เหี้ยนึกว่าแม่งเลี้ยวเข้าสอนอไอ้สัตว์กูว่าเดาเอาถ้ามาตรงนี้เจอแม่งแม่งก็ซวย เจอแม่งพอดีเมื่อกี้ไอ้สัตว์แม่งมาก็หยิงด้วยกูเลยไม่อยากอะไรกับแม่งมาก
ไปพักละ
เสียหน้ามัน
เขาก็ยิงเหรอ
เออมันมาก็หยิงไงกูก็เลยบอกเฮ้ยมึงชนกูไม่ขอโทษกงโซ่ของซ่อมไม่มีให้สักคันเลยเหรอ แต่ไปแม่งเงียบกูเห็นมาก็หยิงกูอ้าวไอ้สัตว์กล่องซ่อมมาหนึ่งก็ได้ปะเหี้ย หน้าแหก พี่หนูชื่ออะไรครับ
อันนี้หญิง
หนูจ๋า
โอ้โห ฮัลโหลครับ
จ๋า
ครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อมิกกี้ค่ะชื่อมิกกี้
อ๋อชื่อมิกกี้เหรอมีแก๊งไหมครับหรือว่าประชาชน
มีแก๊งค่ะมีแก๊ง
แก๊งอะไรครับเนี่ย
เทอร์ริส
เทอร์ริสก็ TRR พี่
อ๋อ อ๋อเขียวเขียวๆใช่ไหม
ใช่เข้ม
ใช่ค่ะใช่เขียว
เอ้าหนูมี story อยู่ไม่ใช่เหรอ
จบแล้ว
จบแล้วค่ะ จบแล้ว
จบแล้วเหรอ
ใช่
จบแล้ว
อ้าวจบแล้วนี่กูก็ไปทวงรถกูที่จำนำคืนได้ดิ เอ้ยไม่ใช่จำนำไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะเช่า
ฮะ
ปล่อยเช่า
เออ ไอ้ไอ้ไอ้
ปล่อยแล้วโดนไป
รถอะไรอะคะ
ดอทไงให้คนชื่อสก๊อตอะไรสก๊อตติสอ่ะ
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เออแต่มันเช่า2 วันนี่หว่ามันเหลืออีกวันหนึ่งนะมันขับเล่นก่อนมั้ง ชนะปะชนะปะ
ก็
เออ เออ แพ้
อ้าวแพ้เหรอ
BBC ตึงกว่าพี่ BBC ค้อนทั้งแบบของเขาฟูลจัดเลยเขามีมาเชบวกสี่อะบวกห้า
ใช่ค่ะเขามาเชเขา
อ๋อ
ปืนบอกแปดอะไรเต็มไปหมด
ใช่เขาเออเขาของเขาฟูลพี่รถเขาก็ฟูล
อุ้ยแต่ ไม่แต่เออก็เข้าใจแก๊งแม่งโอ้โหแม่งฟาร์มกันแหลกเลยเฮีย
เขาไม่เขามีสุลต่านด้วยเขามีสุลต่านด้วย
แต่จะ สุลต่านด้วย <laughs> ไม่ สุลต่านก็เมื่อน้องกู
หรอ นั่นแหละเขาแบบมีแบบรถประมูลพึบเลยพวกแบบจากไดมอนด์เฮดอะบุคติอะเขาก็มี
เอา
ใช่เขามีรถประมูลด้วย
โอ้ยแต่หนูก็ไม่ธรรมดานะเนี่ยขับเทสลาขายไหมครับ
ใช่
เอ้ย เดี๋ยวอีกสักพักจะขาย
ขายพี่นะ
ขายอะไรอ่ะ
535
โอ้โหเขาขาย
เอาเบอร์พี่ไว้เอาเบอร์พี่ไว้ 26
เขาขาย 30ไม่ใช่เหรอ
เอ้ย35มีคนจะซื้อแต่ตอนนั้นหนูไม่ขาย
โอ้โห
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
แล้วขายเอาเงินไปทำอะไรครับเนี่ย35มีแผนไหมเงิน35 ล้าน
อ่ะเดี๋ยวแมมเบอร์ไว้ กูรู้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 
น่าจะประมูล
กูรู้อ๋อประมูลเหรอ
อ๋อประมูลเหรอ แต่พี่มีตังค์ถึง35เหรอ
ไม่ ก็กูนี่ไงกูรับจำนำรถเอดอนมาอยู่ไงโอ้ยธุรกิจกูเรื่องปล่อยเงินไม่ต้องห่วงกูคิดดอกต่อเดือนต่อเดือนแหละเงินกูไม่มีอยู่แบบเฉย
อ๋อ โอเค โอเค
อ่า จากพี่ได้ข่าวมา ว่าจะเปลี่ยนชื่อถูกต้องไหม
อ๋อ ก็
ใช่เหรอจะเปลี่ยนชื่อเหรอ
คิดกันอยู่
ใช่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 
แต่พี่ผมได้ข่าวมาเทอร์ริสคือจะยุบแก๊งไม่ใช่เหรอ
<laughs>
ไม่ยุบจะเปลี่ยนชื่อ
เออ จะเปลี่ยนแต่ตอนนี้จะ
อืม อันนี้มีแฟนนะฮะอันนี้มีแฟนนะครับ
บ้านก็ไม่ต้องขายก็ได้ก็เปลี่ยน
ไม่มีค่ะไม่มี
อ๋อ
อันนี้กูไม่รู้นะไอสัตว์โอ้โหมึง พอได้แล้วมั้งบ๊อบ
อะไรพี่ผมก็ถามเฉยๆไงถามไอ้พี่ไง
เหี้ยกูหันหลังคนจะได้ไม่รู้รู้อยู่ดีเฮีย ไปรายงาน รายงานใคร
ไม่ได้รายงานผมถ่ายนู่นผมถ่ายที่ตู้แดง
อ๋อ เออหนูเอาเบอร์ไว้เอาเบอร์พี่ไว้ก็ได้ถ้าหนูจะขายนะหนูโทรหาพี่เลข6 3ตัว
อืม
ไม่เดี๋ยวกูเอาเบอร์เข้าไปเดี๋ยวก็ไอ้เฮียมองว่ากูไปขอเบอร์สาวอีก
ธุรกิจจริงปะครับเนี่ย
อ่ะโอเค นี่แหละเบอร์พี่
ไม่ชื่ออะไรอ่ะ
พี่ พี่จะไม่โทรไปเอาไว้หนูต้องการจะขายแล้วหนูค่อยโทรหาพี่
ได้
ชื่อพี่ชื่อโนครับ
ใช่ครับ เรียกพี่ว่า daddy ก็ได้นะครับ daddy ที่ไม่ใช่ daddy อะครับ
พอแล้วไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ก็อยู่กับมึงมากอะไอ้เหี้ยได้รับอิทธิพลมึงมาเนี่ยไอ้สัตว์
<laughs> ไม่ไม่อิทธิพลอะไรพี่ไม่มี
วะมึงอย่ามาพูดไอ้บ๊อบอย่าให้กูพูดเดี๋ยวกูเผา
อะไรพี่ไม่มีผมไม่มี
เหรอ
ใช่
เนี่ยไม่มีไม่มี
ผมคนดี ใช่ไหมครับคุณผู้หญิงผมดูดีดีดีไหมผมดูเป็นคนดีไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่
อ้าว
ใช่ ที่แต่งตัวก็ไม่ค่อยดีนะ
ไม่คือผมไม่ค่อยมีอะไรไงผมก็เลยแบบแต่งตัวแบบไม่ค่อยมีอะไรอ่ะก็ผมไม่มีอะไรอ่ะผมไม่ได้แบบใส่สูทผูกไทอ่ะที่มีเงินอะไรเยอะขนาดนั้นไงครับ
<laughs>
ผมยังขับรถโลอยู่เลย
โอเค อันนี้ไม่มี story หรอ
มีบอกเออมีครับมี
มีเหรอ
มีกับไดมอนด์เฮดไงพี่ยังไม่จบเลย
ไม่กูเห็นเมื่อวาน2 วันที่แล้วเห็นลุงมาคุยกับไอ้บอลหน้าทีซีว่า
จบเหรอ
ยุติแล้วไม่ใช่เหรอ
อ้าวเหรอยังจบผมไม่รู้เรื่องไงเพราะว่าตอนที่เริ่มคุยผมก็ไม่รู้เรื่องตอนจบผมก็ไม่รู้เรื่อง
ไม่ก็เหมื อนกับตอนที่ไอ้อะไรวะ ไอ้อะไรวะเดี๋ยวนะ ไอ้ที่เขาจะโดนใบอ่ะ
อ๋อไอ้ใครอะไอ้บัลเลเยียเหรอ
เออ
ที่โดนชนไปอะนะ
เออ
ก็มันก็โดนมันโดนแบน3 เดือนนี่ไม่รู้ว่าปลดหรือยังหรือไง
เอาสรุป3 เดือนเหรอ
ใช่ครับพี่
ไม่เพราะคือตอนแรกกูจำได้ว่ามาคุยกันแล้วอีกวันหนึ่งกูก็เห็นเอ้า
เหมือนนะ
เย็นมาตีกันอีกแล้วกูก็โอเค
อ๋อ
แล้วทำอะไรเนี่ย
ผมเหรอครับ ผมก็เข้ามาถามผู้หญิงหรือถามผมเนี่ย
อะไรวะเนี่ย วันนั้นที่มีถามมึงสิวันนั้นที่มีคนมาเสนองานขับรถซิ่งซิ่งมาหาหน้าทีซีหน่อย อ่ะหนูจะขายก็หนูบอกนะถ้าเกิดหนูจะขายอะเพราะว่าพี่ก็อยากได้เทสลาอยู่
ได้ค่ะค่ะได้
โอเคจ้ะจ้ะ อ่าขายไหมครับไทยคานเนี่ย อ่านี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ปัญญาอ่อนเชี่ย
ยาฮู เกมแถวบ้าน <laughs> ไอสัตว์ไม่ต้องดี
เพื่ออะไรอ่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs>
อะ
อะไร
ไม่ว่าอะไรกูแทงเลย
เดี๋ยวว่าอะไร เพื่ออะไรอ่ะเพื่ออะไรอ่ะเนี่ยเพื่ออะไรอ่ะ
ไป
พี่โหน่เขาคุยธุรกิจเขาซื้อต่อรถอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อะไร
ไอ้มึง
เอ๊ะ
มึงแม่งชีวิตโคตรซวยเลยจริง
ถามพี่โนไหมว่าพี่โนเขาซื้อรถแต่นี่ก็ไม่ได้อะไรเลย พี่โนเขาคุยคนเดียว
อ๋อนึกว่าเอ่ยปากพูดซะแล้วสักทีถ้างั้นน่ะถ้าเกิดไม่เอ่ยปากพูดไม่เป็นไร
ชุบนี้แล้วชุบ ชุบ
พี่โนไม่ได้ชุบไปหนูไม่มีที่ชุบอ่ะ
ๆโอเคสุดท้ายก็กูนะไอ้เหี้ย อะไรอะไรก็กูไอ้เหี้ย ไม่คือกูเห็นเทสลากูก็ถามเขาว่าอีหนูขายไหมลูก
ไม่ใช่ไม่ไม่หมายถึงใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยบ๊อบ และไอ้บ๊อบเขาก็เสือกขับรถมาอันนี้พอดีมันก็เดินมาทักกูกูก็เลยมาถามมาคุยว่าเออมึงไปยังไงเห็นว่ามันมี
เออ
story อะไรอยู่
เพื่ออะไรอ่ะเพื่ออะไรอ่ะไม่ถามอะไรเลยอ่ะเพื่ออะไรอ่ะ
อ๋อ ทำไมอ่ะแล้วมาขึ้นทำไมอ่ะ
เออ
ทำไมอ่ะ
ก็ขึ้นดิกูทำไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ
เออ เออแล้วทำไมอ่ะ
เออแล้วมึงมาขึ้นทำไมอ่ะ
เออแล้วทำไมอ่ะ
ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะก็ผมไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะครับก็ผมไม่ได้ทำอะไรผิด
แล้วมาขึ้นทำไม แล้วมาขึ้นทำไมอ่ะแล้วคุณมาขึ้นผมทำไม
เออเออเออ
เอ
อ่ะ
เออ
าที่งานมาเอาที่งานมา
เฮ้ยอย่าเพิ่งเป็นเรื่องดีวะ
ตายโอซีเหรอ ไม่ไม่มึงอยากตายโอซีเหรอเออนั่นดิ
อย่าเพิ่งเป็นเรื่องดี เอออย่าเพิ่ง
เอาที่
เออ
เป็นเรื่องดีวะ
งานมาเอาที่งานมา
มึงเปลี่ยนเรื่องทำไมมึงเปลี่ยนเรื่องทำไมมึงเปลี่ยนเรื่องทำไม
1010เดี๋ยวไปแล้วเร็ว
กี้ไม่เมื่อกี้ยังขึ้นอยู่เลยเมื่อกี้ยังขึ้นอยู่เลยเมื่อกี้
ๆเออค่อย
ไปไหนมึงอยู่กับกูได้เมื่อกี้มึงยังไม่เห็นมึงรีบเลยมึงรีบไปไหนวะ
มึงแว็กเลยอ่ะมึงแว็กเลยอ่ะเออ เออ <laughs> เออรีบไปไหนนะเมื่อกี้ยังอยู่
เอาเร็วๆ
เออ
กับพี่โนได้เลย
เร็วๆไปแล้วเนี่ยเอาเร็ว
อะไรวะ
เมื่อกี้อยู่กับพี่โนยังอยู่ได้เลย
ๆก็คุยเสร็จแล้วคุยเสร็จแล้วคุยเสร็จแล้วเร็วๆเร็วๆที่งานที่
เอ้า
อืม
งานไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
ไอสัตว์ไม่แล้วเมื่อกี้กูถามมึงบอกมึงไม่มีแล้วทีนี้มันมีไอ้ยังไงวะ
ไอดีละ
1010ไม่มีอะไรพี่ตอนแรกก็ผมบอกว่าผมรอมันนี่แหละ เอาที่งัดเนี่ยแหละ
เฮ้ยเมื่อกี้มึงไม่ได้พูดอย่างนี้บ๊อบ
เอานี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน
แม่ผมมีผมบอกว่าผมรอคุณไง
ไม่ไม่พี่โนเดี๋ยวค่อยไปสาสางกันที่หลังได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าเพิ่งไปเพิ่งไป
เอากาแฟมาดิเอากาแฟมาดิกาแฟอ่ะ
ไม่มีเหมือนกันกาแฟไม่มีเหมือนกัน
โอ้
เพิ่งไปเพิ่งไป
อาหารด้วยชิ้นหนึ่งขอชิ้นเดียวอาหารมา
โอ้ย
โอ้โหเอากล้วยดิบมาให้กูอีก40 อัน
อะไร ก็เอาไป
แองเจิลมาแล้วเมย่า
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเราแป๊บนึง
รีบเหรอ
ขอเทของ พูดกับเพื่อนดีๆได้ไหมพูดกับเพื่อนดีๆได้ไหม
อ๋อ
เออ
รีบเหรอครับรีบเหรอ
เอา เอาสรุปเพื่อนเหรอเฮ้ยเมื่อกี้
สวัสดีครับคุณบ๊อบ
ใช่
ไอ้เหี้ย
อะไรครับคุณอาตา
เมื่อกี้มึงเสียงอ่อนเลยสัตว์ทีนี้มาเสียงแข็งอะไรของมึงวะ เออเดี๋ยวแข็งเดี๋ยวอ่อนเอายังไงกันแน่วะบ๊อบเออเสียระบบหมดเฮีย
เออนะพี่โนนะเสียระบบมั้ง
อะไรให้อะไรเนี่ยอันนี้ให้อะไรเนี่ย
เออ
สตอรี่ไงสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่น่ะ
อ่ามามามาเอามาดิ เอามา
เอาคือเสียงว่ะ
เลขอะไร
เออขึ้นเสียงเพื่ออะไรอ่ะ
เออ
12 9
ไปแล้วพี่เจอกันครับพี่ไปแล้วไปแล้วได้ของครบแล้วเจอกันพี่ไปแล้ว
ขึ้นเสียงเพื่อ อะไรอะไรยังไม่ได้ของยัง
อะไรอะไรอีกอะอะไรอีก
ชุด23ไหมแต่
เอ้ยอ๋อ
เลขอะไรล่ะ
เต็มนี่ไงองุ่น
ให้อะไร
เลข 776
อ่ะ เก็บดิ
เอามามามา
ตอนแรกว่ากูจะขับรถกลับไอสัตว์ไม่เอาแล้วเดี๋ยวกูขับกับน้องกูดีกว่า น่าจะมีเรื่องเล่ามันๆให้ฟังเยอะใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ
ไม่มีใครใครคนไหนพี่น้องคนไหนเนี่ย
เอ้าโอ้ มึงไม่รู้อะไร
อะไรพี่โนเรื่องนั้นน่ะเหรอ
เราสิ่งกันอยู่เออ กู
พี่จะไปกับหนูเหรอ
เอาไปกันมึงสิอย่ามาจะตายห่ากันมีเรื่องแล้วคุยเยอะ
โอเคโอเค
อะไรอ่ะมีเรื่องอะไรอ่ะ
อะไรอะเรื่องกู
มันอยากเสือกอะนะมันอยากเสือกเนอะเรื่องกูเรื่องกูเรื่องกู
เออ เออ
มึงไม่มีอาวุธมึงทำอะไรกูไม่ได้เลยไอ้โง่
มึงไม่รู้อ่ะเดี๋ยวนี้กระดาษกลางเดี๋ยวดูกูเป็นแก๊งมึงไม่รู้กูมีแก๊งอยู่
จริงจริงพี่โนขึ้นเลยพี่โนขึ้นเลย
กูตั้งแก๊งกระดาษกลางกูอยู่
จริ
เฮ้ยเดี๋ยวล็อกรถก่อนล็อกรถก่อน
ง
ทะเบียนเหี้ยเลยวะ อ่ะล็อกแล้วล็อกแล้วไปไปไป
ได้เก่งสมาอะไรหรอกเนี่ย
บายบายแม่งในควาย
เอาดีว่าไอ้บ๊อบ
เก่งแค่นี้แหละ มึงมีอาวุธมึงก็นอนกับพื้นแล้ว
ไอ้บ๊อบ
ไอ้น้องแล้วน้องจะชนเพื่ออะไรอ่ะ
ไม่น้อง กูชอบ
ดูเถอะ
ทำไมอย่างนี้ ไอ้บ๊อบไอ้เหี้ยหอน
เอาของไปยับเลยพี่โดย พี่โดเผายับเลย มาเป็นตีไม่คุยเหี้ยอะไรแทนกูก่อนนะ เพื่ออะไรวะไม่รู้ กินข้าวแล้วครับ เออ
นี่นี่
พ่อดิเหี้ยชอบเพื่อเหี้ยอะไรเนี่ยไอสัตว์ โคตรเลื้อนเลยไอ้เหี้ย พอกูชนมากเฮ้ยชนเพื่ออะไรวะชนเพื่ออะไรวะ พอกูชนนะแม่งจะไปจะตาย ดูมันต้องการอะไรอ่ะมันต้องการอะไรอ่ะ ต้องการอะไรอ่ะ เพื่ออะไรอ่ะเพื่อทำเพื่ออะไรอ่ะ ไอ้แก่
ใครสั่งเอ้ยไม่สั่งเลยอ่ะใส่ร้ายทำไมอ่ะ
เอา เอาไอ้เหี้ยทำไมทำอย่างเงี้ย
โน ใส่ร้ายทำไม ไงเอ็งจะนอนแล้วเอ็งจะนอนแล้ว เพื่อนกูโดนพี่โนใส่ร้ายอ่ะ
เนี่ย เนี่ยแกเอาไอ้เหี้ย
กูโดนพี่โนใส่ร้ายอ่ะเพื่อน
เอา
เขาบอกว่าชน เพื่อนอ่ะเพื่อนเพื่อน
โอ้ยเหี้ยกูดูเหี้ยเลยนะ เนี่ยแกงกู
อืม
ไหน
ใช่ นี่ไงพวกเราคือแก๊งพี่โน
ถ้าผู้หญิงโสดหมดพี่คงรวบหมดเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ
พวก กูด้วยเหรอ
นะพี่
ก็โสดหมดนะ
โอ้โห
ไม่หมดไม่หมดไม่หมด
ก็โสดหมดนะ
กูไม่พูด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 
ไม่หมดไม่หมด ไม่หมดไม่หมด ไม่ได้
ก็โสดหมดนะ
กูไม่พูด
ของพี่ของน้องกูไม่ยุ่ง
ที่รักพูด ที่รักพูดสิที่รักพูดสิ
ว่าพูดว่า
<laughs> มันเอเอเจนบอกมันโสดหมดอ่ะ
อ๋อ
เธอคูดิแบบ
อ๋อเจนเหรอ
ทำเสียงคูดิทำเสียงคูดิทำเสียงคูดิ
ก็โสดหมดครับ
ใช่เหรอ
เฮ้ยทำเสียง
ไม่เดี๋ยว
แต่ในใจมีคนหรือเปล่ามีคนอยู่ในใจหรือเปล่าถึงโสด
ไม่
ไม่ม
แต่ก็มีคน
แก๊ง ไม่
ี
อยู่ในใจหรือเปล่า
แก๊งมึงเนี่ยกูยังไม่รู้ชื่อเลยข้างหลังอ่ะ
ว่าไง พี่แก๊งพวกหนูชื่อแก๊งเลยจุ่มนะพี่มีหลายคนนะ
ไม่โอ้โหเหี้ยร้อยจุ่มไม่เอาไอ้สัตว์
อ้าว
อ้าว
ชื่อแก๊งพวกหนูเอง
ไม่แล้วอีหนูคนนี้ชื่ออะไรเนี่ยลูกถามชื่อก่อน
พวกหนูเอง ชื่ออันตาคนนั้นน่ะ
อันตาอันเนี้ย
ชื่ออันตาค่ะ
เมย่าอันนาอินเอนเจิล
อันติง อ๋อ
อ่ะเมื่อกี้นี้เดินเดินสี่มาสี่ใช่ไหมเนี่ย
อ่ะ อ่ะ
อีกคนนึงเนี่ย
มีอีกคนเลยเหรอ
นี้ ผัดไทยผัดไทย
อ่ะงั้นกูถามไปบ๊อบ ตรงๆ
ครับพี่
คนไหนเหมาะกับกู
คนไหนเหรอ
English English เอาแบบ
ไอ้เหี้ย
อ๋อ
speak English เอาปะ
อ๋ออังกฤษ
พี่ชอบไหม speak English อ่ะ
กูอังกฤษไม่เอากูพูดไม่กู
Yeah.
เขาพูด
ไม่รู้เรื่อง
ทำไม What?
ไทยได้เขาพูดไทยได้
It's okay.
พูดไทยได้เออเพื่อนหนูพูดไทยได้นะพี่โน
It's okay. อ่าฮ่าฮ่า
ไม่ว่ากูปวดหัว
<laughs> รู้ว่าจะเอาผมทองข้างๆหนูเนี่ย
ไม่ ไอ้บ๊อบมันเคยเจอกูแล้วกูก็เลยคัดให้มันคัดกรองว่าคนไหนเหมาะกับกู
อ๋อเอามาไทยแกมาใกล้สิอ่า
อ๋อ
คัดกรองเลยที่ร้านคัดกรองเลย
อ่า
สวัสดีค่ะที่รัก
แบบสไตล์กูอะควรจะเหมาะกับแบบไหนอ่ะ
โห
เออสวัสดีค่ะพี่โน
สวัสดีค่ะพี่โน
โอ้ย
<laughs>
สวัสดีค่ะสุดหล่อ
โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มึงไม่ได้มึงไม่ใช่มึงไม่ได้ ไม่ได้ไหมมึงไม่ได้
ไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอโอโอเคพี่โนโอเคอ่ะ
งั้นหนูได้ใช่ไหม
ก็ไม่ได้มึงก็ไม่ได้มึงถอยกลับมามึงก็ไม่ได้มึงถอยกลับมา
โอ้ย นี่ คนนี้ อันนี้ท่านที่ confirm บอกไม่ได้ก็คือไม่ได้
ได
อ่ะกู้ ได้โอ้
คนนี้
ใครว่าไม่ได้
กูโน กูแกเจนน่ะไม่ได้พี่
นี่แก๊งยังไม่ครบด้วยเนี่ยมีใครอีกอะมีส้มป่ะส้มส้มอะอะไรอะ
ได้ครับ
ใช่มีส้มหวานมีไอ้กล้วยแล้วก็มีจีจ้า
โอ้โหแต่ละชื่อไอ้เหี้ย
ยูโนก็มี
ยูโน ยูโนหายไปไหนวะ
โอ้ยยูโนโอ้โหยูโนนี่ชื่อของจองกูเลยนะเนี่ย
เออใช่ใช่
อุ๊ย
จะตั้
คือ
งแก๊งอยู่แล้วตอนเนี้ย
<laughs>
<laughs> จะขึ้นแก๊งอยู่แล้ว
ครอบครัวไปตีกันได้ปะ
ไม่คือที่มึงหวดกันนะกูก็แบบกูก็ทำอะไรไม่ถูกกูก็ไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยกูจะต้องทำยังไงวะ
หวดเลยพี่
ไม่กูกลัวแบบไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเข้าไปเดี๋ยวจะหาว่าเข้าไปเสือกไหม
โอ้
หมายถึงใครอ่ะ
ก็หมายที่มึงหวดกันนะวันนั้นน่ะ
อ๋อเมื่อวานเหรอพี่หมายถึงเมื่อวานเหรอ
ไอ้วันที่กูอยู่ร้านกาแฟอ่ะ
อ๋อ
ไอ้ที่มึงถามกูอ่ะไอ้เหี้ยแล้วแม่งก็อยู่ตรงกูจะตีเหี้ยกูจะพูดยังไงวะไอ้สัตว์แม่งก็ตัวประชิดกู
อ๋อ <laughs>
กูก็ทักข้อความหามึงมึงก็ไม่ตอบกู มึงก็ขยันโทร
เออนี่ไปแล้วไงก็หนูตอบไปแล้ว
เคลียร์ไปยัง
จบเจอแทงเลยเจอไหนแทงนั่น
อ๋อยังไม่จบเหรอ
ไม่จบก็เมื่อวานไปดวลกันมาแล้วไง
เอ๋ชนะป่ะชนะป่ะกูไม่อยู่เด
ถามบ๊อบดิ บ๊อบเชียร์จนเอ็นขาดอ่ะ
ชนะ 5-1 5-1
เอ๋ เย
บ๊อบเชียร์จน่
ไปไปยืนไปยืนเข้าเฟรมหน่อยไปยืนเข้าเฟรมหน่อยอยู่รอ
ว่าไง
เออแบบ
พี่โน่นะเข้าเฟรมหน่อย
เอ็นล่างเอ็นบนเพื่อน
เอ็นบ๊อบอะ เอ็นล่างเพื่อน
เข้าเฟรมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่างๆไว้จับแม่งตัดผมนะไอ้เหี้ย
มันตัดตั้งนานแล้วหนูสั่งให้มันตัดตั้งนานแล้ว
ฮะตัดแล้วเหรอ
ใช่หนูสั่งหนูบอกมันว่าให้ไปตัดผม
เสียมาเอง
เสียไหม
แล้วยำเป็ด
ใครเอาปูนไหมอ่ะไม่ได้ใช้อ่ะ
เอากูเอาดูใช้ครับอย่า634
ให้ไม่ได้
มา
เราไม่เปิด
แม่ง ชีวิตอย่างเงี้ย กูถึงไม่อยากแบบไปทำ
เออไอตอนแรกเป้าหมายของไอจะไปเติมลิปไปเติมฟิลเลอร์ที่ปากแต่ว่าทำไมไอยังไม่ได้เติมมันไปจกปูนแทน
งานหรือไปอยู่ตรงจุดไหนเลยอะอยู่อย่างเงี้ยแม่งโคตรฟินเลยเหี้ย
เออนั่นเสีย
ไอ้ยังไม่ได้ตาม
ไม่ตาม
สาวรุมล้อมจัดอ่ะโอ้โห
พี่โนขอยืมรถพี่โนขอยืมรถยศที่รถที่นั่งสี่
แล้วตัดทรงอะไร ตัดทรงอะไร ยศ อะไร
นี่ไงรถ
ยศ
รถ
นั่งซีอยู่ข้างหน้านี่ไง
ใช่แต่ตอนเราเข้ามาอีกทีไง
ไม่นะสี่กูมีแต่รถกระบะ
ยืมรถนั่งสี่ โอ้แบบไม่มีซิ่งซิ่งเลยเหรอพวกหนูอยากได้เนี่ยแบบ
น่า happy ป่าวะ
กูโดนลบไปแล้ว
ไทยค่ะนั่นด้วยกันอะ
อี
นี่นี่นี่
ยิ้มเหรอยิ้มยิ้มเหรอยิ้ม
แล้วตัดแล้ว
อ๋อรถซิ่งซิ่ง
รถซิ่งซิ่งอะ
ตัดผมมันทรงไหนอะ
ดูต่างไงที่รักตัดผมทรงอะไรนะทูบ็อกหรือว่า
ฮะ
มอ
มุล
ทูบ็
ฮอปมอฮอป
เลตนะ
อกทูบ็อกทูบ็อก
มอฮอป
แหมไอ้เหี้ย
เออทูบ็อกทูบ็อก
พี่น้องโอ้โหขอแทบจะกราบแทบจะจ้างให้ตัดไม่ตัดไอสัตว์ผู้หญิงให้ตัดตัดเลย
อะไรพี่ไม่มี
ไม่คือมันจะเปลี่ยนในนี่ไงมันตอนนั้นมันเริ่มปีใหม่ไงปีใหม่เขาอยากเปลี่ยนเป็นคนใหม่ก็เลยเขาก็เลยนี่บอกว่างั้นก็ไปตัดผมสิมันก็โอเคเดี๋ยวไปตัดผมมันก็ไป
ไม่มีอะไรก็พูดอยู่ เปลี่ยนลุค
ใช่
ไอ้เหี้ยพ
ใช่
อผู้หญิงเนี่ยแหม อะไรก็ทำ ง่ายกูแม่งพูดเป็นปีเหี้ยแม่งไม่ตัด
อ่ะก็ชอบไว้ยาวไง
ตอนนี้มันก็เริ่มตอนนี้มันก็เริ่มยาวแล้วนะมันยังไม่ไปตัดเลยนะ
อ๋อ ไก่ตีสัตว์กูไม่มีนมดิเหี้ย
ฮะ
ไม่มีไอ้นั่นอะจีมี่อะ
<laughs>
<laughs> พี่เหนือชอบชอบอะไรอย่างเงี้ย
จีมี่อะ ไม่มีซีมี่ไง
เจอไปเจอกันที่ไหนเจอกันที่ไหน
เดินข้างนอก
โอ้ยบ๊อบอยู่ไม่อยู่กูคุยไม่มันเลยว่ะไอ้เหี้ย
เออเจอหลังลีได้ไหมพี่ถ้างั้นอะคุยอะ
เออโอ้ยหลังลีต้องเจออยู่แล้วยาวๆ อยู่กับมึงกูมีอะไรคุยเพลินเพลิน
อยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลืมส่งบอร์ดแป๊บนึง
เออว่าลืมเหมือนกันลืมเหมือนกัน
เออลืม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 เอากูไม่ได้ทำบอร์ดโอ้ย เจ็บครับผมเจ็บครับผมเจ็บ ผมเจ็บครับคุณผู้ชาย ดีไหม
สวัสดีครับพี่
ผมเจ็บครับผมกระเป๋า
หนูเจ็บเหมือน
โอ้ยเดี๋ยวผม
1010 ครับ
กัน
ไม่ตามครับเดี๋ยวผมไม่ตามครับเนี่ย
ผมเจ็บ
หนูเจ็บเหมือนกัน 1307
1010 ครับ 1010ครับผมเจ็บผมเจ็บ
ไม่เจ็บเหมือนกันครับ
1307 หนูก็เจ็บ
เอ้ยเอาแบ่งกันครับแบ่งกันครับแบ่งกัน
โอเคครับโชคดีครับผมมากครับ
โอนมาโอนมาโอนมา เราก็เจ็บเราก็เจ็บ
อะไร อะไรเอ้ยมันให้ของไม่ได้ดิ จะเอาดีให้ค่อยเอาค่อยเอา
โอนเงินไง
เอาเงินเหรอ
เอาตอนนี้เอาตอนนี้ใช่ใช่1307
เอาเลขอะไรเลขอะไร 1 0 1
ให้มันไป 101ที่รักเออไป 101
1 3 0
เจ็บเหมือนกันเนี่ยเมื่อกี้โดนชนพร้อมกันเลยโอ
อ่าเนี่ยไปแล้วไปแล้วอ่า
ละค้รึ่งคนละครึ่ง
ยเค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 800
ให้เท่าไหร่อะเพื่อนให้เท่าไหร่อ่ะ
ค่าดีเอ็กอันก็ยังดีว่า
800
ชื่อเมญ่า ชื่อแองเจิ้ล ชื่อมิยู
ไง พี่บูโน่ไง
กล้วยโอ้โหกูเพิ่งไปทำกล้วยมา
ไอ้บ๊อบสรุปคนไหนบอกกูเนี่ย
ครับพี่
หนูไงหนูไงนะ
เออ หนูไงหนูไงน้ำหนูเหมาะกับ
หนูไงนะ
ไม่
พี่หนูเหมาะกับพี่
กูพร้อมสตาร์ทรถเลยเนี่ย
หนูไงหนูไง
พี่กล้าไปชลบุรีปะล่ะ
โอ้โหถิ่นกูเลยกูจะบอกให้
<laughs> อีสัส ไอ้
ชลบุรีในถิ่นกูเลยกูจะบอกให้จะเอา
<laughs> ว่าหรือว่า
อี
ตรงไหน
พี่จะไปหรือว่าพี่จะไปเชียงใหม่
นี่
โอ๊ย
ติดไหมเชียงใหม่อ่ะ
พี่อยากไปไหนพี่อยากมาชลบุรีไหมล่ะ
พี่อยากเออพี่อยากไปไหนอะงี้ว่าพี่อยากไปไหน
<laughs> พี่โนไปได้ทุกที่อะ
กูไปได้หมดอ่ะ
ชล ชลบุรีเชียงใหม่อย่างเงี้ยพี่อยากไปไหน
เชียงใหม่กูไม่ขับรถแล้วไอ้เหี้ย
ขึ้นเครื่องไงพี่พี่จะเข้า
เออ
ก็ชลบุรีไงพี่ใกล้ๆ
รถขับรถอะไรอ่ะ ชลบุรีจะเจอผัวเขาล่ะ
ไปเจอพี่
โอ้โหไอ้สัตว์งั้นก็ไปเชียงใหม่เลย <laughs>
พูดหัว ตีเนี่ย